สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมความงามเวอริเต้
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนิวโต๊ะข่าววันนี้นะครับเราคุยกันในกรณีของคุณกิฟต์เอวาชองหรือว่าคุณกิฟต์อดีตสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ป G20 นั่นเองซึ่งล่าสุดเธอออกมาร้องเรียนว่า เธอถูกแอบอ้างเธอถูกทำให้เสียหายก่อนหน้านี้มีคลิปหลุดออกมาบนโลกออนไลน์ครับคุณผู้ชมครับเป็นคลิปที่ระบุว่านี่คือคุณกิฟต์วง G20 ซึ่งถ้าเข้าไปดูใบหน้าแล้วเนี่ยก็ละม้ายคล้ายเธอแต่เธอยืนยันว่านี่ไม่ใช่ตัวเธอและเธอเสียหาย เพราะว่าคลิปเนี่ยประทานโทษนะฮะลักษณะก็คือว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในคลิปนี้เนี่ย กำลังช่วยตัวเองอยู่ต่อหน้ากล้อง และนี่คือความเสียหายที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วเรื่องนี้เกิดขึ้นมาหลายปีแล้วก่อนที่จะมีคลิปหลุดออกมาเนี่ยเธอบอกด้วยนะครับว่ามีบุคคลปริศนาส่งข้อความทางแชทมาหาเธอเรียกร้องเงินเพื่อแลกกับการไม่ต้องปล่อยคลิปนี้แต่เธอก็ไม่ได้สนใจเพราะดูคลิปแล้วไม่ใช่ตัวเธอสุดท้ายคลิปนี้ก็หลุดออกมาและล่าสุดก็ยังมีการเข้ามา ข่มขู่คุกคามตลอดนะครับจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยเธอบอกว่าเธอต้องปกป้องตัวเองปกป้องชื่อเสียงของตัวเองจากกรณีนี้บนโลกออนไลน์ก็จะไปร้องต่อปอท.ในวันพรุ่งนี้ล่าสุดนะครับเธอนั่งอยู่กับในรายการของเราแล้วนะครับคุณกิฟต์เอวาชองครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เท้าความเรื่องนี้หน่อยจริงๆแล้วเกิดขึ้นหลายปีมาแล้ว
หลายปีแล้วค่ะ
ตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
ตั้งแต่เมื่อ 4-5 ปีที่แล้ว
ครับคือแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยอยู่ดีๆแล้วยังไงมีคนส่งแชทมาหาเราเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ ก็คือว่าเหมือนกับมันเป็น LINE อะเนาะใครก็สามารถ
ครับ
add มาได้ แต่ว่าที่จริงเนี่ยเราได้ตั้ง เป็น LINE ID เอาไว้ก็จะมีแค่เพื่อนเท่านั้นที่จะรู้
ครับ ครับ
แล้วก็ทีนี้เนี่ย มีผู้ชายคนหนึ่ง
ครับ
เราไม่รู้นะ เราไม่ทราบว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
ไม่รู้ใครแหละ
ใช่ แต่ว่าเขาลงท้ายคำเขาว่าครับ
ครับ
เราก็เลยตีละเขาเป็นผู้หญิง เอ้ยผู้ชาย
ไลน์มาหาเรา
ไลน์มาหาเรา แต่ว่าเขาไลน์เข้ามาประมาณว่าเขาเป็นห่วงเรา
ครับ
ประมาณว่า เอ๊ะ กิฟแบบอันเนี้ยเราเป็นเพื่อนของเพื่อนนะ เป็นเพื่อนของเพื่อนนะ แล้วก็ รู้หรือยังว่ามีคลิปอันเนี้ยออกมา
ครับ
ค่ะ เราก็บอกว่าคลิปอะไร ตอนแรกเนี่ยเราตอนนั้นเนี่ยเรา ร้องเพลงอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็เลยคิดว่าอ๋อคงเป็นคลิปเต้นคลิปอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีคลิปเต้นเหมือนแบบเต้นโป๊แล้วเราเห็นกางเกงในหรือเปล่าหรือว่าแบบ
ที่เราคิดไว้นะอาจจะเป็นแนวนั้น
ก้นโผล่ ใช่ใช่แต่ว่าเขาบอกไม่ใช่มันเป็นคลิปแบบโป๊มากเลย เราก็เลยแบบเราไม่เคยทำอะไรแบบนั้น
ครับ
แล้วทีนี้เขาก็เหมือนกับจริงเหรอเขาก็ย้ำอีกว่าจริงเหรอเราก็บอกว่าเรามั่นใจ 100%
แต่เขายังไม่ได้ส่งคลิปให้เราดู
เขายังไม่ได้ส่งคลิปให้เราดู อันนี้คือไลน์ที่เขาเข้ามาครั้งแรก
ครับครับ
แล้วเขาก็บอกว่า เขาจะส่งคลิปให้ดูแต่ว่า
อืม
เขาเนี่ยอยากได้เลข3 6 หลักเขาพูดแบบนี้เขาไลน์มาหาเราว่าอยากได้เลข3
อ๋อ
6 หลัก
ก็คือเรียกร้องเงิน
ประมาณนั้นแต่เราก็ทำเป็นเหมือนแบบไม่รู้เรื่อง
อืม
อะไรเราก็ถามว่าอะไร มันคือค่าอะไร
โอ้คือ บอกตัวเลขเลยว่าถ้าอยากจะเอาคลิปนี้แลกกับการไม่ต้องโดนแฉเนี่ย
ใช่
300,000
300,000
ครับ
พูดง่ายๆเนาะว่า300,000เราก็แบบ
อา
แล้วเรื่องอะไรเราจะต้องไปเสีย300,000 ในเมื่อไม่ใช่เราก็ไม่ใช่แถมถ้าสมมุติว่า
โดยที่เราก็ไม่ใช่
เขาเอาไปแอบอ้างแล้วเราจ่ายเงินไปให้เขาคลิปก็หลุดอยู่ดีเราเสียเงินคลิปก็หลุดอยู่ดีไม่เสียเงินคลิปก็หลุดอยู่ดี
ครับ อืม อืม แต่เรายืนยันว่าคลิปนี้เนี่ยไม่ใช่เรา
เรายืนยันว่าไม่ใช่ 1,000,000%
คือถ้ามีภาพ insert เนี่ยเดี๋ยวเราก็ปิดไว้ในระดับที่สามารถจะดูได้เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับแต่ว่าคือบางคนดูแล้วเนี่ยบางคนก็บอกว่าหน้าละม้ายคล้ายกับคุณกิฟต์
ค่ะ
แต่ว่าถ้าถามตัวคุณกิฟต์เองเนี่ยเดี๋ยวเอาภาพขึ้นมานะเป็นภาพของที่อยู่ในคลิปเดี๋ยวเราเบลอภาพให้แล้วเนี่ย
ค่ะ
เราคิดว่า moment แรกที่เราเห็นคลิปนี้เนี่ยตอนหลังเรามาเห็นทีหลังใช่ไหม
ไลน์ครั้งที่สอง
หลายครั้งที่สอง
ครั้งแรกเราบล็อกไปแล้ว
อ่า
แล้วเขาก็อันนี้เป็นผู้หญิงมาละ
คือรูปนี้
อันนี้เป็นผู้หญิงมาแล้วเขาบอกว่า
ครับ
เขาขึ้นว่าค่ะ
เป็นผู้หญิงแล้ว
เขาบอกว่าสวัสดีค่ะเป็นผู้หญิงแล้ว
แต่เปลี่ยน user แล้ว
คราวนี้เปลี่ยน user แล้วเป็นไลน์ใหม่
ครับ
เขาก็มาบอกว่า เนี่ย ยังไม่ได้ปล่อยนะจะปล่อยแล้วอยากจะดูคลิปไหม
อืมอืมอืม
แต่ว่าเขาก็เป็นห่วงอยู่นะเขาพูดเชิงประมาณนี้
ฮะ ครับ
แล้วเราก็เลยพูดคำหยาบไปเลยเรา คือด้วย
เราไม่จ่ายอยู่แล้ว
เราไม่จ่ายอยู่แล้ว
อืม
และเราก็ไม่สนใจอยู่แล้ว
ครับ
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันเป็นคาบเกี่ยวระหว่างที่เรากำลังจะเปิดธุรกิจใหม่
ครับ
แล้วเราก็ถ้าสมมุติว่ามันประมาณ 4-5 ปีที่แล้วเนี่ยจำความได้คือเรากำลังอยู่ประมาณปี 3 ปี
ยังเรียนอยู่เลย
4 ยังเรียนอยู่
ฮะ
ต้องมีการสอบ ธุรกิจก็กำลังจะทำ
ครับ
ร้องเพลงก็ต้องฝึกซ้อมเหมือนกัน
ครับ
ฉะนั้น3อย่างในเวลาเดียวกันแล้วก็มาเรื่องนี้อีกเนี่ยเรื่องนี้คือตัดทิ้งไปเลยสำหรับเรา
อืม อา
เราไม่สนใจเลย
เพราะว่าเรารู้อยู่แก่ใจว่าเราไม่เคยไปทำอะไรแบบนี้อยู่แล้ว
ใช่
อะแต่ว่าถามจริงๆหลังจากที่พอคลิปมันหลุดออกมาเนี่ยเราเห็นหน้าเราคิดว่าเหมือนไหม
ค่ะ ตอนแรกอะ เฮ้ยจีนมากเลยค่ะ
จีนมาก
จีนมากเลย
เออ
แต่เราก็แบบเราก็บอกว่า พี่เล่นอะไรของพี่อะพี่จะเอาอะไร
เออ
แต่เขาก็ไม่ได้ตอบอะไรนะ
ครับ
พอหลังจาก conversation อันนั้นเสร็จปุ๊บเราก็บล็อกเขาไปอีก
ครับ
เราก็ไม่ได้คุยแล้วเพราะเราคือคำสุดท้ายที่เราคุยกับเขาเนี่ยก็คือเราใช้คำหยาบไปแหละ
ครับ
ว่าแบบจะทำอะไรก็เรื่องของ
อา
เลยเพราะว่ามันไม่ใช่ อย่างนี้
ไม่ใช่เรื่องอะไรของเรา
ใช่เราไลน์พิมพ์กับเขาไปแบบนี้
แล้วเขาหายไปไหม
เขาหายไป
อาหลังจากนั้นเขาหายไป
เขาหายไปเลยใช่แล้วไลน์นี้เนี่ยเราไม่บล็อกด้วย
ไม่บล็อกด้วยและเขาก็ไม่มายุ่งอะไรแต่คลิปก็ยังอยู่ถูกไหมครับ
ใช่ เขาไม่มา คลิปก็ยังอยู่
แต่เราก็คือเราบริสุทธิ์ใจอะเราก็ไม่สนใจ
เราเลยนำคลิปอันเนี้ย ไปเหมือนกับไปปรึกษา
ครับ
เพื่อนๆของเรา
อืม
เราจะมีเพื่อนสนิทเนี่ยอยู่ประมาณเกือบ10คน
ครับ
เราจะเข้าไปคุยกับเขาว่า เราก็ใช้แบบคำแบบเพื่อนอะเนาะเฮ้ยมึงแบบในเนี้ย ช่วยดูหน่อย
อืม
เหมือนกูปะวะ
อ่ะถามความเห็น
ถามความเห็น
คิดว่าเหมือนไหม
แต่เราโพสต์เข้าไปเลยนะคือเราไม่ได้กลัว
ครับ อืม
เพราะว่าเรารู้แล้วไม่ใช่เราโพสต์เข้าไปเลยเฮ้ยเหมือนกูปะวะ
อืม
แล้วเพื่อนก็ บางคนก็เอ้ย มึงทำงี้ตั้งแต่เมื่อไหร่หรือว่าบางคนก็เฮ้ย ไม่ใช่
อ๋อบางคนก็คิดว่าเหมือนบางคนก็คิดว่าไม่ใช่
แค่เหมือนนะแต่เขาไม่ได้คิดว่าเป็นเราเพราะว่าเขาจะรู้ว่าเราใครจะไปเขาคือเราไม่อยากยืนยันหรอก
ครับ ครับ ครับ
ถ้าวันนี้เพื่อนมาได้
ฮะฮะ
เราอยากจะเอาเพื่อนมายืนยันจริงๆ
อันนี้คือแชทที่ส่งเข้ามา
อันนี้คือแชทในเฟซจะบอกว่าคนนี้มีหลายบุคลิกมากซึ่งน่ากลัวมากแล้วเขาก็
ซึ่งเขาส่งเข้าหมายความว่าตลอดระยะเวลา 3-4 ปีเนี่ยมีคนส่งอะไรแบบนี้มาตลอดเลยเหรอ
ใช่
ส่งมาว่ายังไงบ้างหลักๆ
แล้ว คนนี้ล่าสุดเนี่ยเขา เหมือนกับเป็นเพื่อนในเฟซ แล้วเขาก็ส่งเข้ามาในข้อความบอกตามนี้เลยค่ะบอกว่า
เป็น friend เรา
เป็น friend เรา
แล้วบอกว่าอะไรส่วนใหญ่ที่เข้ามา
ส่วนใหญ่ที่บอกเข้ามาคือเป็นห่วง
เป็นห่วง
เป็นห่วง
อ๋อเป็นห่วงว่าเนี่ย
เป็นห่วง
โอเคไหมยังมีคลิปแบบนี้อยู่นะอย่างนี้เหรอ
ใช่เป็นห่วงว่าแบบรู้สึกเป็นยังไงบ้างแบบเจอข่าวแบบนี้ออกมาซึ่งเราก็บอกว่า เป็นห่วงอีกแล้วเหรอ
แต่เขาเรียกร้องเงินอีกไหมฮะ
เขาไม่เรียกร้องเงินแล้วค่ะเพราะเรายืนยันตั้งแต่แรกแล้วว่าไม่ให้เรามันไม่ใช่เราเราไม่ให้มันไม่เกี่ยวอะไรกับเราเลยทำไมจะต้องให้
คราวนี้ไม่ได้เรียกร้องเงิน แต่ก็ยังมีคนส่งเข้ามาบอกเป็นห่วงเป็นใยไม่รู้ใครต่อใครใครก็ไม่รู้เนี่ยนะฮะ
ใช่
เราคิดว่าเขามาเพราะอะไร
เขาเหมือนกับจะมาก่อกวนเพราะว่าในเฟซอันนี้เนี่ยต้องก่อกวนแน่ๆเพราะรูปโปรไฟล์ที่เขาใช้
ครับ
แล้วก็รูปต่างๆที่เขาเซฟไว้ในอัลบั้มของเขาเพื่อที่คืออันเนี้ย เป็นเฟซปลอมหรือเปล่าเราไม่ทราบแต่พอกิฟกดเข้าไป
อืม ฮะ
กิฟจะเจอรูปภาพของสามีทั้งหมด
อ๋อ
ซึ่งถ้าเป็นรูปถ้าเป็นเฟซของเขาจริงทำไมเขาไม่ใช้รูปเขาล่ะ หรือว่าเขาจะใช้รูปคนอื่นก็ได้ซึ่งไม่เกี่ยวกับกิฟ
อ๋อก็คือเป็นเฟซที่สร้างขึ้นมาเองสร้างขึ้นมาใหม่
หรือเป็นรูปใครก็ได้ สร้างขึ้นมาใหม่โดยใช้รูปสามีกิฟเข้าไปอยู่ในนั้น
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าทำเพื่ออะไร
วันเดือนปีเกิดก็ตรงไม่ทราบว่าทำเพื่ออะไร
เออ ฮะ
แล้วเขาทำเพื่อมาแอบอ้างว่าเพื่อนเขาเพื่อนอีกคนนึงเนี่ยซึ่งเป็นเพื่อนของเราเนี่ย
ครับ
คือมีผู้หญิงคนนึงไปจ้างเขา
อืม อ่า
แล้วผู้หญิงคนนี้บอกว่าเราเนี่ยเป็นเพื่อนเขาเรียนที่เดียวกับเขา จ้างให้เขาเนี่ย มาทำแบบนี้ให้เราระวังตัวนะให้เราระวังเพื่อนผู้หญิงทั้งหลายของเรานะ
อ๋อ อ๋อเขาบอกงี้เลย
เขาบอกแบบนี้เลยในแชทจะมีบอกเลยค่ะ
แชทเมื่อกี้เนี่ยเอาขึ้นมาอีกทีหนึ่งเขาจะพูดประมาณว่า
ใช่
มีเพื่อนเหมือนเป็นเพื่อนของคุณกิฟต์นี่แหละ
ค่ะ
มาจ้างเขาให้เขาเอาเรื่องพวกนี้มาแฉ
ใช่
แล้วเราเชื่อเขาไหม
ส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็เอ๊ะ หรือจะเป็นเพื่อนเพื่อนสนิทแต่ถ้าเพื่อนสนิทคงไม่มีใครทำแบบนี้กับเรา
ครับ
แต่ถ้าเป็นเพื่อนที่เขาคิดอะไรกับเรา ก็เราก็ไม่แน่ใจ แต่เราแค่
คนที่ไม่หวังดี
เพื่อนที่ไม่หวังดีใช่ แต่คืออันเนี้ยมันจะมีทั้งหมดประมาณ3แชทที่คุยกัน
ครับ
คือเหมือนกับเขาบอกว่าเขาเป็นห่วงเราว่าแบบมีเพื่อนให้ระวังตัวเพื่อนคนนี้นะ
อืมอืม
เคยไปทำให้ใครเกลียดหรือเปล่า เราก็บอกว่าเราไม่เคยมีเรื่องกับใคร
อ่า
เราไม่เคย
เดี๋ยวนะอันนี้คือล่าสุดหรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือล่าสุดเมื่อไหร่ครับ
อันนี้คือล่าสุดที่เขาติดต่อมา ซึ่งตอนนี้ปัจจุบันวันนี้เลยเนี่ยเราเข้าไปดูเฟซอันนี้เนี่ยจะไม่เจอเขาแล้วเพราะเขาปิดไปแล้ว
ครับ อืม ปิดเฟซไปแล้ว
ใช่
แต่นี่เพิ่งไม่กี่วันเองนะ
ใช่แล้วเขาเนี่ยคือเราอ่ะได้ crop เอารูปเนี้ย
ครับ
ไปถามเพื่อนที่เขา add friend เพื่อนด้วยนะ
ครับ
คือในเฟซเนี่ยมันก็จะมี friend ใช่ไหมคะแล้วเราก็ไปดู
ครับ
friend ว่า เฟซของเขาเนี่ยมี friend ใครบ้าง
อืม
สรุปว่า friend ของเขาที่มีก็เป็นเพื่อนเราหมดเลย
อ๋อ
เราก็เลย
เขาก็จะเข้าทางเฟซแหละถ้าเกิดอย่างนั้น
ใช่ใช่เราก็เลย cap รูปของเพื่อนเราเนี่ยไปถามเพื่อนว่ารู้จักเฟซชื่อนี้ไหม
อ่า
เพื่อนก็บอกไม่รู้จักเลย
ส่วนใหญ่ก็ไม่รู้จัก
ส่วนใหญ่ก็ไม่รู้จัก
เพราะฉะนั้นเฟซนี้ล่าสุดก็เลยทำให้คุณกิฟต์ถึงจุดที่เหมือนหมดความอดทนเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
เพราะที่ผ่านมาก็พยายามปล่อยผ่านไม่ได้ร้องเรียน
ที่จริงหมดความอดทนเพราะมีเพจหนึ่งเอาไปโพสต์
ครับ
แล้วเอาไปแอบอ้างว่าเป็นเรา
มีเพจ ชื่อดังหรือเปล่าไม่ทราบแต่ว่าก็แชร์กันในเรื่องของดาราเป็นลักษณะที่เป็นแฉคนนู้นคนนี้เนี่ยนะฮะคือเพจนี้
ค่ะ ใช่
ล่าสุดเนี่ยเอาเรื่องพวกนี้ที่มีมาหลายปีแล้วเนี่ยขุดขึ้นมา แล้วก็โพสต์เป็นชื่อของคุณกิฟต์ ก็เลยบอกว่าโอ้อันนี้ไม่ไหวแล้วนะตอนนี้แชร์ซ้ำ
ใช่ไม่ไหวแล้วแต่คือเหมือนกับถ้าเขาจะหากินทางอื่นหรือว่าอะไรเนี่ยเราย้ำไปแล้วว่ายังไงเราก็ไม่จ่ายเพราะมันไม่ใช่เราเราไม่สนใจคุณจะไปทำอะไรหรือคุณจะไปนู่นนี่นั่นก็เรื่องของคุณ
อืม ครับ อืม
แต่ด้วยความที่เขาคุกคามเราเขาติดต่อเราไม่ได้เขาติดต่อเพื่อนเรา
อ่า ครับ เขาก็เข้าทุกวิถีทาง
ใช่เขาติดต่อเพื่อนเราโดยใช้ความลักษณะที่เขาเป็นห่วงเราเหมือนกันเฮ้ยรู้หรือยังเป็นห่วงกิฟนะแล้วก็โพสต์
อืม เหมือน อ๋อ แต่เหมือนโรคจิตเข้ามาโดยที่ไม่รู้ต้องการอะไร
ใช่ แล้วก็มีเพื่อนของเพื่อนไม่พอคือเพื่อนสนิทเนี่ยจะรู้หมดแล้วว่ามันมีเรื่องแบบนี้จนกลายแบบเฮ้ยกิฟมีคนห่วงใยอีกแล้วอะอะไรเงี้ย
ครับ ทีนี้ขอกลับไปที่เพจเมื่อกี้สักครู่เพจเมื่อสักครู่นี้เนี่ยจริงๆถ้าดูรูปขวา
ค่ะ
เดี๋ยวขอเพจเมื่อสักครู่นี้นะเนี่ยรูปขวานี่ก็คือรูปคนที่อยู่ในคลิปที่บอกว่าหน้าเหมือนจีนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แต่คนซ้ายเนี่ยไม่ใช่คุณกิฟต์นะ
ไม่ใช่
เขาเป็นใคร
เขาเป็นเพื่อนสมาชิกในวงเป็นอดีต ซึ่งเขาก็ ก็เอาเขามาทำไมในเกี่ยวในคลิปนี้เหมือนกัน
เขาเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่า ซึ่งจริงแล้วรูปก็ไม่ใช่คุณกิฟต์แต่ว่ามีแคปชั่นเนี่ยเป็นชื่อคุณกิฟต์เหรอฮะ
ใช่ คือเขาเหมือนเป็นโรคจิตอย่างที่บอกว่าเขาโยงนู่นจับนู่นเขาติดต่อเพื่อนไม่ได้เขาติดต่อเพื่อนของเพื่อนอีกนะ
ครับ เพราะฉะนั้นล่าสุดเห็นบอกว่าทนไม่ไหวแล้วจะไปร้องต่อปอท.ก็คือทางปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีก็คือหนึ่งก็คือต้องแน่นอนเอาผิดทางพรบคอม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือจะเอาผิดกับใครบ้าง กับเพจไหน
ก็คือ
คนที่ปล่อยคลิปทั้งหมดหรือเปล่าฮะ
ใช่ผู้เผยแพร่ทั้งหมด ถ้าเป็นไปได้นะคืออยากจะวอนขอให้เจ้าหน้าที่นะช่วยเหลือหน่อยว่า คือเขาอาจจะพูดคือเราจะเล่าเรื่องให้เขาฟังนี่แหละแล้วเขาก็อาจจะให้คำแนะนำเราว่า
ครับ
บุคคลไหนที่เขาสามารถดำเนินคดีได้บ้างเราก็จะเอาให้เกลี้ยงเลย
ก็คือคนที่เผยแพร่มาทั้งหมดตั้งแต่ต้นทางก็คือย้อนไปทั้ง 3-4 ปีที่แล้ว
ค่ะ
แล้วจริงๆทุกวันนี้คลิปก็ยังอยู่ด้วยซ้ำ
ค่ะ
ทำไมถึงไม่มีใครจัดการใช่ไหมฮะ
ใช่ แต่ว่าด้วยที่เราเป็นเด็กด้วยตอนนั้นคือถ้าย้อนไปเมื่อ
ครับ
4-5 ปีที่แล้วเนี่ยก็คืออย่างที่บอกว่าอยู่ประมาณปี 3 ปี 4 แล้วตอนนั้นเนี่ยมันคาบเกี่ยวว่าเรียนเยอะทำงานหนัก
ครับ
ธุรกิจใหม่
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่าเราไม่ได้สนใจเรื่องนี้ถ้าคิดได้ตั้งแต่แรกเนี่ย จะแจ้งความตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
โอ้
เพื่อไม่ให้มันมีทุกวันนี้
เพราะฉะนั้นหลายคนก็เลยสงสัยอันนี้คือสาเหตุว่าทำไมถึงไม่ไปแจ้งความตั้งแต่ตอนนั้นเพราะว่าเราเสียหายมาก
ค่ะ
แต่เอาล่ะคลิปมันอาจจะไม่ได้แพร่หลายขนาดนั้นแต่ว่าสิ่งที่คุณกิฟเป็นห่วงก็คือว่าทุกวันนี้ในโลกออนไลน์มันไปเร็วมาก
ใช่
ถ้าสมมติเอากลับมาแชร์ซ้ำเนี่ย เราจะเสียหาย
ใช่
ถามจริงๆตอนแรกคนใกล้ชิดทราบเรื่องนี้ไหม
ก็ เพื่อนสนิททราบเพราะว่าด้วยที่ความเราเป็นเด็ก
ครับ
เราจะปรึกษาก่อนเนี่ยเราก็เล็งไปที่เพื่อนสนิท
ครับ
เหมือนกับเพื่อนสนิทมีอะไรเขาก็จะมันจะได้หลายความคิดเห็น คือเรายังไม่ได้กล้าเข้าไปปรึกษาคุณพ่อคุณแม่โดยตรง
ครับ
แต่สามีเราปรึกษาสามีเลยเพราะเขาต้องรู้อยู่แล้ว
ครับ
มันเป็นเรื่องแบบ
แล้วสามีตอนแรกว่ายังไง
สามีเขาก็ถามว่านี่คืออะไร
ครับ
เฉยๆเราก็บอกว่ามีใครก็ไม่รู้จะเอาเงินหลักนี้แล้วก็มาอ้างเราว่าเป็นชื่อนี้เป็นของเป็นรูปกิฟ
ครับ ครับ
เขาก็บอกโอ๊ยงั้นก็ไม่ต้องสนใจหรอกเขาพูดแบบนี้เลยเขาบอกเอองั้นก็ไม่ต้องสนใจหรอกไอไปหาเงินดีกว่าไอไปทำธุรกิจดีกว่า
ครับ ครับ
ยูเอาสมองไปทำอย่างอื่นดีกว่า เราก็เลยไม่ได้สนใจอะไรแล้วก็มันก็ยังไม่ได้มีอะไรเพราะว่าที่บอกว่าเขาติดต่อโรคจิตเข้ามาเนี่ยคือเขาก็ผ่านเพื่อนเพื่อนของเพื่อนเฟซอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นก็เลยมาถึงจุดที่พอไอ้เพจล่าสุดเนี่ยจริงๆคนที่เอามาบอกก็คือคนในครอบครัวด้วย
ใช่ล่าสุดคือน้องสาว
น้องสาวไปเห็นเอง
เป็น คนแคปมากิ๊บไม่แน่ใจว่าเพื่อนเขาเป็นคนแคปมาให้เขาหรือว่าเขาเป็นคนติดตาม
อ๋อ
ฟอร์เพจนี้เองอันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าที่ภาพที่เขาแคปมาแล้วก็ส่งมาให้เราดูเนี่ยคือภาพนั้นเลย
ครับ แล้วเขาบอกว่ายังไงบ้างตอนแรก
เขาก็แบบเฮ้ยอันนี้คืออะไรเหมือนกัน
อ่า
เราก็เล่าให้เขาฟัง
ฮะ
แล้วเขาก็บอกว่าเขาเป็นคนที่ยุให้เรามาดำเนินคดี ไปแจ้งปอท
เราก็เลยจะไปแจ้งพรุ่งนี้ใช่ไหมฮะ
เราก็เลยไปเลยพรุ่งนี้เลยค่ะ
พรุ่งนี้จะไปที่ปอทสำหรับน้องกิฟ G20 เพราะนั้นสุดท้าย
ค่ะ
ฝากถึงคนที่อาจจะเกี่ยวข้อง คนที่ส่งแชทมาคนที่ปล่อยคลิปคนที่แอบอ้างเราทั้งหมดเนี่ย ถ้าเขาฟังอยู่บอกอะไรดี
ก็ให้เลิกทำให้หยุดเพราะว่าในกรณีกิฟเนี่ยไม่ได้เป็นคลิปแรกด้วยนะ
ครับ
ยังมี ผู้เดือดร้อนท่านอื่นก็โดนแบบนี้เหมือนกัน
คล้ายๆกันเลย
ขอให้หยุดเพราะว่ามันสร้างความเสียหายอย่างมากเลยกับวงตระกูลแล้วก็ กับครอบครัวแล้วก็หน้าที่การงานด้วยค่ะ
ครับนี่เลยครับ
ขอให้หยุด
คุณผู้ชมครับคือแน่นอนแล้วครับถ้าเกิดว่าปล่อยผ่านไปเนี่ยหนึ่งคือเสียหาย
ค่ะ
แล้วก็สังคมก็จะไปเชื่อหรือเปล่าว่าเป็นคุณกิฟต์จริงๆซึ่งกิฟต์ก็ต้องออกมายืนยันว่าเนี่ยไม่ใช่และพรุ่งนี้ก็จะเข้าไปร้องเรียนต่อปอท.ซึ่งโทษหนักนะฮะสำหรับพรบคอมพิวเตอร์ถ้ากระทำแบบนี้วันนี้ขอบคุณคุณกิฟต์
ค่ะ
G20 ที่มาแชร์ข้อมูลกันให้เป็นบทเรียนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ และนี่คือนิวโต๊ะข่าววันนี้กับผมประวันสิริอิสระนันท์ครับวันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ